วัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อ่ะ เอานอนลงไป เออ เออ โอ
นี่ลูกอ้มฉันได้รู้เรื่องไหมเนี่ยลูกอมฉันเนี่ย
อืม
อมของฉันนี่นะ บอกลูกอมของฉันนี่นา
เข้ามา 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 เลอะ เข้ามา เข้ามาเร็ว
สาวหล่อหลับสาวแหล่หลับแล้ว ไปบ้านดีกว่าฝนหยุดแล้ว
มา ดึงทำไมอ่ะกีตาร์อย่าดึง อ้าวนอน อ้าวนอนลงไปเลย อย่าเขย่าน้องงั้นนี่ เจ็บน่ะน่ะน่ะ เออทำน้องแรง อย่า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  ดูกีตาร์ดิ ระวังไม้ทิ่มหน้าน้องอ่ะ <laughs> นอนกอดน้อง เอากอดน้อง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  กอดน้องเร็ว เอาผ้าเข้าไปเดี๋ยวเลอะผ้าเข้าไป แล้วเลอะแล้ว เอาไปเก็บไว้ในเสื่อเลย เร็ว เก่งมาก
เอาครับ
นั่งลงกิน เออ
ย่าครับให้รองเท้าหายไปไหนอ่ะ รองเท้าสีฟ้าอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับ ครับ
ไม่มีอ่ะ
สวัสดี